อยู่ที่เนี่ยครับ
<laughs> เขาเขาไม่ให้บอกมา
โอเคโอเคได้ยินเสียงพี่ มันมันมันมีความ delay นิดนึงได้ยินเสียงพี่เป้ไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ
โอเคเราจะคุยกันแบบ delay delay เล็กน้อย
ได้ครับ
โอเค รู้เรื่องละครั้งนี้มันเป็นโปรเจกต์พิเศษใช่ไหมมันระหว่างนาดาวปะทะกับ จี เอ็ม เอ็ม ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมเกิดเกิดขึ้นโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
อ่ะบิวกิ้นบอกเขาไป
ครับ ได้ยินไหมฮะพี่เป้ ก็จริงๆโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นเพราะว่าเอ่อ พี่ๆผู้ใหญ่เห็นว่าอยากจะให้มารวมตัวกันนะผมมีทั้งอ่า พี่แพรวาพี่เป๊กผลิตโชคแล้วก็ผมพีพีครับเป็นการ X กันระหว่าง นาดาวมิวสิกกับพี่เป๊กครับผมอยากให้เพลงมันมันจะได้สนุกสนุกเป็นรสชาติใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ
เลือกพี่เป๊กเพราะอะไรทำไมถึงเป็นพี่เป๊กผลิตโชคอ่ะ
ทำไมครับพีพี
ที่ที่จริงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาเลือกพี่เป็ก แต่ว่าแต่ว่าเราดีใจที่เราได้ร่วมร้องกับพี่เป็กครับ
อ่
ใช่
อ่าดีมากเลยโอเคโอเคโอเคแหละไม่รู้ละมวลรวมมันมาเจอกันก็คือสี่คนทีเนี้ยพวกคุณสามคนเนี่ยแหมก็เจอกันบ่อยๆอยู่แล้วเนาะไม่ค่อยได้เจอพี่เป๊กหรอกแล้วทีเนี้ยพอได้มาทำงานกับพี่เป๊กเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
า พี่แพรวาครับ
พี่แพรวาไปเลย
อ๋อค่ะ จริงๆดีใจค่ะเพราะว่าหนูติดตามพี่เป๊กอยู่แล้วพอได้มาทำงานด้วยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสที่ดีมากเลยที่ เราจะได้มีเพลงร่วมกับเขามีชื่อเรากับชื่อเขาอยู่ในเพลงเดียวกันแล้วก็ได้ไปถ่าย กัน
อืม
ก็เขาชีวิตระดับหนึ่งค่ะ
อืม
การทำงานครั้งนี้มันยากไหมเพราะว่ามันมีทั้งผู้ชายสามคนผู้หญิงหนึ่งคนคีย์มันจะไปทางไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยแพรวา
จริงๆค่อนข้างยากค่ะพี่เป้คือเราต้องมาหาคีย์กันว่าเอ๊ะเราจะเอาคีย์ไหนดีนะที่ผู้หญิงร้องแล้วเสียงไม่ต่ำไปผู้ชายร้องแล้วไม่สูงเกินไป ก็จนเป็นเป็นคีย์ที่ได้ฟังกันตอนนี้ที่พี่เป้ฟังไว้เมื่อตอนต้นไลฟ์หนูได้ดูอยู่พี่เป้เต้นด้วย
<laughs> เอาเห็นเหรอ <laughs> โอเคโอเคเอาล่ะตอนนี้ก็คือเพลงนี้มันออกเขาบอกว่ามันออกแนวเจ็ดสิบใช่ไหม
ครับผม
มันย้อนไปไกลมากเลยอ่ะเจ็ดสิบววิธีการร้องของบิวกิ้นเป็นยังไงบ้างอ่ะเพราะว่าเราได้ได้ฟังจากที่คุณร้องเพลงมาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบใช้เสียงแบบเพราะๆลมๆของคุณเนี่ยนะฮะแต่ว่าเพลงนี้มันดูมันแตกต่างนะ
เจ็ดเจ็ดศูนย์ที่พูดถึงนี่คือหนึ่งพันเจ็ดสิบนะครับผมปีที่ย้อนไป ย้อน
อ๋อ
ย้อนไปไกลไหมฮะ
ไกลมาก
จริงมันมันเป็นเพลง <laughs> เป็นเพลงใหม่ครับผมเลยเพราะว่าจริงๆผมไม่เคยร้องเพลงแนวนี้อย่างที่พี่เป้บอกเลยแล้วก็ไม่เคยร้องเพลงที่เป็นหมู่มวลแบบหลายคนแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็ จริงๆผมว่าก็มีการปรับนิดหน่อยแต่เหมือนกับว่าแบบเหมือนเหมือนเวลาพี่เบลเขาบีทอะไรก็อาจจะมาร้องให้มันแบบกระชับขึ้นให้มันแบบสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะมีการแบบใช้มือช่วยหรือว่าแบบเฮ้ย move ตัวไปด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อ่าแล้วในของพีพีล่ะพีพีเพลงนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับพีพีเอง
ที่จริงของพีพี่ว่าเรื่องที่ยากน่าจะเป็นเรื่องเต้นนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้พี่กับกิ้นก็จะเป็นเพลงแนวช้าๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นนี้เป็นเพลงแรกที่เป็นเพลงเร็วด้วย แล้วก็ใน เอ็ม วี ก็จะมีเต้นนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ยังไม่เห็นเลยเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่เห็น เอ็ม วี
เอ็ม วี ต้องมาวันที่สิบหกครับ ตอนหนึ่งทุ่มตรงครับ ที่ YouTube
อ่าวันที่สิบหกหนึ่งทุ่มตรงได้ดูทีวีเอ้ยได้ดู เอ็ม วี <laughs> ปล่อยเต็มที่แล้วนะโอ้ยแต่ละถ้าอย่างนั้นแสดงว่ามันก็ต้องมีท่าเต้นถูกไหมฮะอ่าคุณถ่ายกันไปแล้วถูกไหมฮะ ขอท่าเต้นดูก่อนแบบเซิร์ฟๆได้ไหม
ไปเลย <laughs>
น้องฝากความหวัง
ให้ให้หญิงนำหญิงนำฮะหญิงเดี่ยว
โอเคค่ะ เซิร์ฟเซิร์ฟท่าแต่ว่าให้เอาไปใส่เอง ไม่รู้ว่าจะแบบท่อนไหน เอาแค่ท่าให้ดู โอเคค่ะ
อ่
อ่
โอ้
า
า
ทำไหม
อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
อ่า
ต้องเป็นท่ามันดีเลยนั่นแหละ
ใช่
โอเค วันนี้รู้สึกว่าพี่น้องชาวจีนดูกันเยอะมาก บิวกิ้นบิวกิ้นยังพูดจีนได้อยู่ไหม
ได้ได้เป็นคำคำครับผม
ทักทักทายเขาหน่อยไหมทักทายหน่อย
ต้าเจียฮาวต้าเจียฮาว 我我叫บิวกิ้น
หมอเจี้ยวแพรวา
บอเจียพีพีครับ
นะ เชิญถ้าเราจะเชิญชวนให้เขาดู เอ็ม วี เราวันที่สิบหกอ่ะพูดเป็นภาษาจีนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
เอาวันที่สิบหกอย่าลืมดูด้วยครับ
มันจะมีคำว่า เดิน
ทำพูดไม่เป็นอ่ะมันยาวเกิน
โอเคโอเคแต่อย่างน้อยเราได้รู้แล้วว่าวันที่สิบหกเดี๋ยวเราเราเราจะเราจะเขียนแคปชั่นไว้ดีกว่าเนาะว่าวันที่สิบหกแต่ว่าผมเชื่อว่าพี่แฟนคลับที่ชาวจีนเขาคงคงรู้แหละนะครับว่าเดี๋ยววันที่สิบหกคนจะได้ดู เอ็ม วี กันนะครับ เอ็ม วี ถ่ายทำกันเป็นยังไงบ้างมันจะเป็นแบบแนวเต้นอย่างเดียวเลยไหมหรือว่ามีเส้นเรื่องด้วยหรือว่ายังไง
อ๋อ เอ็ม วี นะครับมันมันมันจะใช้การถ่ายทำแบบ one shot นะครับคือคือทุก take นี่มันจะเป็น long take หมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราทำผิดเราต้องไปเริ่มใหม่หมดเลย
โอ้ จริงเหรอ
ใช่ครับ
โกหกครับ
โหดมากเลยนะ โหดเนาะ
เอ๊ะ
บิวกิ้นพูดว่าอะไรนะ
บิวกิ้นบอกว่าโกหกครับ
ไอ้บ้า
ไม่ใช่ พูดจริง
ตกลงมันบอกวันวันวันอะไรเขาเรียกอะไร long shot ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถ่ายไปกันกี่กี่ long กี่ช็อตล่ะ
โอ้
นับไม่ถ้วนครับ
ท่อนหนึ่งแบบ ยี่สิบเทคได้อะไรเงี้ยครับ
โอ้ยแต่ละทุ่มเทมากทุ่มเทมากเราจะได้ดูเดี๋ยวเราขอขอติดตามขอติดตามนะครับเพราะพวกคุณตั้งใจทำงานกันมากเลยนะครับเอ่อเพลงนี้ก็ตอนนี้ปล่อยออกมาเป็นแบบว่าเหมือนให้เราได้ได้ฟังกันไปก่อนถูกไหมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราได้ดู เอ็ม วี กันยังไงก็เดี๋ยวขอไปดูแบบถล่มถล่มไลค์ถล่ม <laughs> โอเคเรื่องงานเพลงเดี๋ยวเราคงจะได้ฟังกันแบบว่าเยอะๆในโอกาสต่อๆไปแน่ๆนะฮะเดี๋ยว GreenWave จะเปิดให้หนักเลย <laughs> แล้วก็เราจะตามดูแต่ทีนี้อยากอัปเดตเรื่องของพีพีกับบิวกิ้นด้วย เขาบอกว่าปีนี้คุณจะมีภาคสองอ่ะมันมาเมื่อไหร่อ่ะ
ครับผม
เร็วขายของเร็ว
อาจจะ
ก็จริงๆตอนแรกเรามีกำหนดฉายวันที่ สิบเอ็ด มีนาครับแต่ว่าล่าสุดนี้มีประกาศเลื่อนไปเพราะว่าเหมือนว่าเรามีปัญหาเรื่องการถ่ายทำนิดหน่อยเหมือนว่าบาง location เราแบบดีลไม่ได้เนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันอะไรเงี้ยครับผมก็เลยมีการเลื่อนไปแต่ว่ายังไม่ได้กำหนดไทม์ไลน์ใหม่ว่าจะฉายวันไหนเพราะว่าคิวถ่ายตอนนี้ก็ยังเลื่อนอยู่เหมือนกันยังถ่ายไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมก็เลย เดี๋ยวจะประกาศทางเพจ โซเชียลมีเดียของนาดาวครับผมให้รอติดตามได้ครับ
โอเคก็แสดงว่ามีนามีนาเลื่อนไปก่อนเนาะ
ครับผม
ได้เลยนะฮะอ้าวเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดว่ารู้กันอีกเมื่อไหร่เดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะฮะมีคนถามว่าใครเทคบ่อยสุดใน เอ็ม วี
น่าจะเป็นตอนที่พวกเรารวมกัน
สี่คน
สี่คน
อ่า
ใช่
ใครใครใครทำผิดเยอะสุด คนนี้เหรอ คนคนตรงกลางเหรอ พี่เป๊กเหรอพี่เป๊กแน่ๆเลยพี่เป๊กใช่ไหม
<laughs> ใช่มัน
ไม่แต่จริงๆมันมันเหมือนสลับกันไปอ่ะพี่เป้เหมือนแบบอ่ะ take นี้ สมมุติ take นี้ทำถูก หนูผิด take นี้หนูทำถูก แบบคนอื่นก็จะผิดมันเหมือนสลับกัน
ใช
ใช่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 
ผิดไปพอ
่
พอยิ่งมีกันเยอะ ก็จะยิ่งผิดกันแบบเหมือนพลาดเล็กๆน้อยๆอะค่ะ
ใช่
โอเค นิดๆหน่อยๆเนาะนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ดูวันวันวันจริงเนาะเราจะได้เห็นกันทีนี้ <laughs> ตอนนี้อ่าพีพีมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆหน่อยไหมที่บอกว่าเราจะได้เห็นทั้งพีพีแล้วก็บิวกิ้นเนี่ยมาเต้นใน เอ็ม วี นี้แล้ว
โอ้โห
ไปไปไป
ที่จริงก็ก็ก็อยากจะฝากทุกคนติดตามนะครับเพราะว่าที่จริงไม่ใช่แค่พีกับกินหรอกแต่ว่าเป็นทางพี่เป๊กพี่แพรวาด้วยที่ตั้งใจทำ เอ็ม วี นี้จริงๆครับก็อยากให้ทุกคนอยากให้แฟนๆดูทุกคนเลยครับผม
เพราะว่าแพรวาเต้นเก่งแล้วไงพี่เป๊กเขาก็เต้นเก่งอะเนาะเราไม่ค่อยได้เห็นสองคนนี้เต้นแบบจริงจังอะเนาะ
ใช่พี่เป้แต่ว่า เอ็ม วี นี้น้องทำได้ดีอยากให้พี่เป้ได้ดู
อืมเชิญชวนขนาดนี้งั้นวันนี้ในไลฟ์สดของเราอะ ทั้งสามคนเต้นด้วยกันได้ปะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวมัน spoil
โอ้ยแบบแบบนิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยววันนี้โอ้โหพี่น้องพี่น้องดูกันเยอะมากเลยอะในไลฟ์อะ
งั้นงั้นเสนอเป็นร้องท่อนฮุกให้ฟังได้ไหมคะ
เอาก็ได้มีการต่อรอง เอาทางใดทางหนึ่งอะเนาะมา
อ่ะ
โอเคร้องท่อนฮุกมา
พี่โอบเหรอพี่โอบมาคอมเมนต์เหรอ
ใช่บิวกิ้นเต้นให้ดูหน่อยครับ
อันนี้เราจะร้องได้ไหม มามา
โอเค
เวลามีกันนั้นมันคือที่สุด
It's so good
มันเป็นอะไรที่บรรยายไม่ถูก
It's so nice เธอมีอะไรที่ดึงฉันไว้ดูดไว้ให้หนีไปไม่ได้
I'm happy so happy พออยู่ด้วยกันแล้วมันก็ดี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 เลย
So happy เย้
อ่า ดีที่ดี เลย
อ่ะเดี๋ยวไป spoil เขาแล้วอ่ะ
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
ดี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  ดีเลย
<laughs> ไม่ได้เป็นความลับแล้วดีดีดีเลย
ประมาณนี้ประมาณนี้แต่ว่าอยากให้ดู
โอ้
เต็มเพราะมันมีภาพมากกว่านี้
โอเคแค่นี้เราก็ชื่นใจละโอ้ยนะคนชมว่าอืมเก่งมากเลยชอบมากเลยเต็มไปหมดเลยนะฮะโอเคโอเคแพรวาเมื่อไหร่จะมีงานแสดงด้วยอ่ะ
เออเดี๋ยวปีนี้มีค่ะพี่เป้จะมีหนัง เป็นเป็นหนังเรื่องแรกของนาดาวที่ทำร่วมกับ จี ดี เอช แล้วก็มีผู้หญิงในนาดาวทั้งหมดเก้าคนมาเล่นหนังเรื่องนี้ค่ะ
ว้าวแซบแน่แซบแน่ อืม
ก็น่าจะหนูว่า
ดี
ฝ่ายน่าดูค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไว้ติดตามกันเนาะโอ้งานแสดงก็ดีงานเพลงก็ดีอยากทำอะไรอย่างอื่นอีกไหมอะตอนเนี้ย
อยากเป็นดีเจคู่พี่เป้ค่ะ
อายา พูดแล้วนะเดี๋ยวจะชวนมา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป้จะมีคอลัมน์ใหม่ชื่อ Classic Club
อ่า
เดี๋ยวจะชวนมาหยุดมาจอยกันใน Classic Club นะ
เอาเปิดเพลงตัวเองทั้งวันเลยได้ไหมคะ
อ่าอันนั้นเปิดอยู่บ้านดีกว่าเนาะ
งั้นเปิดสลับกันไปกับเพลงน้องๆในนาดาวมิวสิก
อ่าอันนั้นเรียกคลื่นนาดาวมิวสิกดีกว่าเนาะ โอเคโอเค วันนี้เราไลฟ์กันประมาณนี้เพื่อให้ได้รู้กันว่าเดี๋ยววันที่สิบหกเราจะได้มี เอ็ม วี ได้ดูกันส่วนเพลงตอนนี้ก็เริ่มปล่อยให้ได้ฟังกันไปแล้วนะครับก็เอาไว้ติดตามกันนะฮะที่ GreenWave แล้วก็ทุกๆที่ในทุกๆสื่อโซเชียลมีเดียนะครับเราก็จะตามผลงานของพวกเขาทั้งหมดทั้งสี่คนนะครับที่ทำเพลงพิเศษออกมาให้เราได้ฟังกันเนาะพีพีฝากอะไรเอาฝากทีละคนนะเริ่มที่พีพีก่อนอยากจะบอกอะไรความในกับ แฟนคลับครับที่เขาฟังกันอยู่ดูกันอยู่
งั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตฝากซีรีส์แล้วกันนะครับ ครับผมก็สำหรับปีนี้นะครับ ซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจ แปลรักฉันด้วยใจเธอครับ part สอง
เธอ
แล้วก็มี fan meeting นะครับ เป็นเตโอเอ๋ว fan meeting ครับ ยังไงก็สำหรับวันเวลาสถานที่ทางนาดาวก็จะแจ้งผ่านทางโซเชียลมีเดียของนาดาวบางกอกครับผม
โอเคนะฮะมี meeting ด้วยดีๆนะฮะเอาไว้ตามกันนะครับแพรวาแพรวาล่ะ
เดี๋ยวให้บิวกิ้นก่อนค่ะ
เชิญบิวกิ้นครับผม
ก็ฝากพี่เป้เอาเพลงไปเปิด intro สั้นๆให้คนไทยตอนเช้าหน่อยแล้วกันนะ ใครผิดก็เดี๋ยวไปคอมเมนต์ที่ ดี เจ พี เอ อี ว่าอะไรนะพี่เป้ น่ารักจังน่ารักจุง
เนี่ยเรื่องฟังกันจริงดิชอบมากขอบคุณมาก
พี่เป้หน้าแดง
เดี๋ยวเอาไว้คือเพลงคุณอ่ะมันดังมากไงไปเปิดทายปุ๊บใครก็ทำทายได้ไงเอาไว้เอาไว้สักพักอ่าเอาไว้สักพักนึงเอาไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวจัดไป
อ๋อ เอาให้
อ่าค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ชาวชาว GreenWave แล้วก็แฟนๆ ดู เอ็ม วี ได้วันที่ สิบหก นี้นะคะ แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด on ทุกสตรีมมิ่งเลย แล้วก็สามารถขอไปได้ที่คลื่น GreenWave ทุกช่วงเวลาเลยนะคะ
อ่าไว้ติดตามกันนะฮะเดี๋ยวจะเปิดให้หนักเลยจะเอาให้แบบว่าถล่มทลายไปเลยเนาะโอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับรัก love love นะฮะหวังว่าโอกาสหน้าเราคงจะได้มาเจอกันแบบจริงๆด้วยเนาะช่วงนี้มันโควิดมันมาเราก็ต้องห่างๆกันไว้ก่อนนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันดีๆกันแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs>